สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มากับเมนูน้ำพริกค่ะ น้ำพริกเหมือนเดิม วันนี้น้ำพริกปลาทูค่ะ บ้านนี้เป็นอะไรกับน้ำพริกก่อนทุกคน มาทำน้ำพริกปลาทูกันค่ะทุกคน หรือป่นปลาทูบ้านเฮานั่นล่ะค่ะพี่น้อง
ถ้าภาค
กลางเขาก็จะใส่กระเทียมด้วยนะคะทุกคน แต่ถ้าบ้านเฮาก็บ่ได้ใส่กระเทียมเนาะพี่น้อง จะบอกว่าหัวหอมกับกระเทียมนะคะ ไม่ต้องแกะเปลือกออกเลยค่ะ เอาไปคั่ว พอตอนเราคั่วค่ะ เปลือกมันจะดำเนาะ แล้วตอนนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะมาตำอ่ะ เราค่อยแกะเปลือกออกค่ะ ระหว่างคั่วค่ะ เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ คั่วให้หอมๆไปเลยค่ะทุกคน เอาประมาณนี้พอนะคะ จากนั้นมาทอดปลาทูต่อกันเลยค่ะ ในส่วนของปลาร้าก็คือเราจะใช้ปลาร้าปลากระดี่มาต้มเองนะคะ ใส่ใบหม่อนและใบเตยลงไปด้วยค่ะทุกคน เพื่อดับกลิ่นเนาะ เราก็คือแบบว่าเกรงใจบ้านข้างๆมากค่ะ กลัวแบบว่าบ้านข้างๆอยากจะกินด้วยอะค่ะทุกคน กลัวเขาจะได้กลิ่น แล้วเขาจะทนไม่ไหวค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปด้วยนะคะทุกคน จากนั้นพอปลาร้าเปื่อยแล้วอะค่ะ เราก็เติมกะทิลงไปเลยค่ะ แล้วก็ต้มต่ออะค่ะ จนให้ก้างแบบก้างละลายไปเลยค่ะทุกคน ถ้าเป็นบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ก็สิต้มปลาแดกบวกหัวหอม แล้วก็พริก แล้วก็ปลาลงไปต้มนำกันโลดเนาะจ้า บ่ได้แบบว่ามาแยกเฮ็ดจั่งซี้เนาะ แต่อันนี้มาอยู่ภาคกลางค่ะ กับเพิ่นพาเฮ็ดจั่งซี้เนาะค่ะ ก็แซ่บไปอีกแบบเด้อค่ะพี่น้อง เราโขลกพริกกับเครื่องนะคะ และก็ปลาทูอะค่ะ เข้ากันแล้วค่ะ จากนั้นเราก็เติมน้ำปลาร้าลงไปค่ะ บีบน้ำมะนาวเพิ่มลงไปด้วยนะคะ มะนาวใส่สักซีกหนึ่งก่อนนะคะทุกคน ตามด้วยผงชูรสค่ะ บ้านไหนไม่ใส่ก็ได้นะ แต่บ้านเราต้องใส่ค่ะ จากนั้นก็คนๆให้เข้ากันเลยค่ะทุกคน นี่แหละค่ะทุกคน เหตุที่ต้องทำน้ำพริกวันนี้ก็คือใบมะรุมค่ะ ที่อุดหนุนลุงเขาวันนั้นนะคะทุกคน จะบอกว่าใบมะรุมอ่ะ กินกับน้ำพริกปลาร้าค่ะ คือแบบว่าหวานมากเลยนะคะทุกคน ถ้าใครยังไม่เคยกินใบมะรุมนะคะ ยอดใบมะรุมอะค่ะ ลองไปหาซื้อมากินดูนะคะ กับน้ำพริก คือแบบมันหวานมากค่ะทุกคน จริงๆ ลองดูค่ะ คือปกติอะเราก็ไม่ชอบกินผักสดค่ะทุกคน
มันก็ไม่ได้แก่